นี่จะพาดูมะม่วงนะคะ ดูสิสวยมากเลย มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ดูคุณยายปลูกไว้แบบ มันดกมากเลย แล้วมันจะแบบออกเหลืองๆนวลๆแล้ว เหมือนมันเริ่มจะสุกแล้วนะคะ นี่นี่เนี่ย อยู่ใกล้ๆเราเลยนะคะ ตรงเตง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 โอ้เขาเย้ายวนมากเลยนะคะ ทุกคนเย้ายวนให้เราได้ลิ้มรสความอร่อย คือแบบมัน abundant มากเลย นู่นเต็มไปหมดเลย ดู ห้อยตรงเตงตรงเตง เห็นไหมคะ ตรงเตงตรงเตงอยู่ฝั่งนู้นก็มี แล้วก็ยังมีดอกไม้แสนสวยที่มุมนี้นะคะ คุณยายชอบปลูกไว้นะคะเฮ้ยเมื่อกี้เขาแบบโบก โบกสะบัดพัดไปพัดมา โบกสะบัดพัดไปพัดมา เมื่อกี้ลมแรงมากเลยนะคะอื้อหือสวยไหมสวยไหมคะ น่ารักไม่ขวัญเลย เออเขาเรียกว่าอะไรนะคะ โฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นขยาย <laughs> เหมือนโฟกัสดอกไม้ ก็เห็นดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นู่นนู่นเต็มไปหมดเลย อ่ะ แล้วก็ยังมีตรงนี้ด้วย จะให้ดู เนี่ยเหมือนเขาหล่นแล้วก็แบบ เกิดขึ้นมาเองนะคะ ตรงเนี้ยไม่ได้ปลูก เนี่ยสวยมากเลย ดอกเนี้ยสวยละมุน